สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจาก LINE แอดของ Yellow ครับอาจารย์เจี๊ยบต้องมาตอบแล้วตอนนี้อยู่ที่ นี่ครับ ภูชี้ฟ้าไม่รู้เมฆหรือหมอกหรือควันนะตรงนี้นะ เขาถามนี้ครับเขาบอกว่าขอปรึกษาเกี่ยวกับการลงบันทึกบัญชีวัสดุอุปกรณ์ค่ะแฟลชไดร์ซื้อมาเพื่อโหลดโปรแกรมให้ลูกค้าซื้อมาเพื่อโหลดโปรแกรมให้ลูกค้านะไม่รู้ทำอาชีพอะไรนะครับซื้อมาเพื่อโหลดโปรแกรมให้ลูกค้าแบบนี้ต้องลงบัญชีเป็นวัสดุก็คือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหรืออุปกรณ์คะ เขาถามว่าจะลงบันทึกเป็นวัสดุหรืออุปกรณ์แล้วก็ มีคำถามต่อมาว่าหรือจะบันทึกเป็น ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เจี๊ยบมองไงอะ
ค่ะ กรณีที่เราซื้อตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะคะ
แฟลชไดร์อืม
มาไว้สำหรับทำงานเนี่ยนะคะ
อืมอืม
กรณีนี้แฟลชไดรฟ์มันราคาถูกหรือราคาไม่แพง
อืม อืม
นะคะ เราจะไม่บันทึกเป็นทรัพย์สินนะคะ เพราะถ้าเกิดเราบันทึกเป็นทรัพย์สินคือเรียกว่าอุปกรณ์นะคะ
อืม อืมอืม
เราก็จะต้องไปคิดค่าเสื่อมราคา
อืม
แล้วแต่จะเรียกกันนะคะว่าจะเป็นอุปกรณ์ใช้ในการทำงานหรือเครื่องมือเครื่องใช้
อืม
นะคะ มันจะถูกอยู่ในทะเบียนทรัพย์สินและคิดค่าเสื่อมราคา ซึ่งจะไม่นิยมทำค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันราคาถูก
อืม
นะคะ พอไม่บันทึกเป็นทรัพย์สินแล้วจะบันทึกเป็นอะไรดีระหว่างบันทึกด้วยคำว่าวัสดุอยู่หมวด1กับบันทึกว่าค่าวัสดุอยู่หมวด5นะคะตรงนี้ก็แล้วแต่นโยบายการบัญชีของเราเลยนะคะ
อืมอืม
ว่าเราจะบันทึกหมวดไหนนะคะ
อืม
ได้ทั้งคู่เลย เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วหากเราจะทำสต็อกนะคะ
อืม
เราก็ควรบันทึกเป็นหมวด1นะคะ เรียกว่าวัสดุ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่ทำสต็อกนะนานๆครั้งซื้อมาทีนึงเนี่ยนะคะ เราก็ควรบันทึกเป็นหมวด5เป็นค่าใช้จ่ายไปเลยค่ะ
โอเคครับก็โดยสรุปก็คือ บันทึกเป็น อุปกรณ์ไม่ได้นั่นเองเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ต้องคิดค่าเสื่อมราคานะครับซึ่งเราจะไม่คิดค่าเสื่อมราคาแน่นอนสำหรับแฟลชไดร์นะครับ
ค่ะ